อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นงานสวยราคาส่งค่ะ ชิ้นนี้แหวนหัวใจเพชรค่ะ เรามาซูมดูเพชรกันเลยนะคะ เพชรสวยขาวน้ำโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด เลยค่ะ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ เรือนทองขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักชั่งรวม สองจุดเจ็ดเก้า กรัมค่ะ ไซส์แหวน ห้าสิบเอ็ดจุดห้า นะคะ เพชรตรงกลางเม็ดละประมาณ สิบ ตังค์โดยประมาณนะคะ แล้วก็รวมบริวารแล้วโดยประมาณก็คือ สิบแปด ตังค์นะคะ ตีแบบน้อยๆเนาะ เนี่ยค่ะ เพชรสวยมากเลย และคุณดูการไล่ลำดับเพชรนะคะ ตรงช่วงเข้ามุมตรงนี้จะใช้เพชรเม็ดเล็ก เพื่อที่ว่าจะให้ดูเนียนนะคะ ถ้าเราใช้เพชรเม็ดใหญ่เนี่ย เราจะดูเข้าโค้งแล้วไม่สวยติดขัดนะ ชิ้นนี้เขาใช้เพชรในการเข้า curve โค้งตรงมุมตรงนี้ก็ลดไซส์ลงมา ลดไซส์ลงมาเป็นการวัดอย่างละเอียดนะคะ ในชิ้นงานแล้วก็เนี่ยค่ะ ด้านโดยนอกรอบ และชิ้นนี้คุณดูค่ะกระเป๋านะคะ จะมีการตัดลายด้วย ทำให้เพชรของคุณดูใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็การกระทบแสงจะดีขึ้นด้วย เพชรน้ำขาวเลยอ่ะ ขาวขาวนะคะ เห็นไหมหันข้างดู ขาวเลยสุดคุ้มนะคะ แล้วก็หน้าหน้าชิ้นงานไม่ได้ใหญ่มากนะ กำลังน่ารัก อ่า ดูค่ะ ประมาณนี้ เจ็ดแปด มิลโดยประมาณนะคะ และดูก้านค่ะ ความสะอาดเรียบร้อยสวยงามดีค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ใครชอบเพชรขาวเพชรสวยเพชรกริ้งเพชรวิบวับ เพชรโมเดิร์นนะคะ ชิ้นนี้ได้เลยคุณดูค่ะ โอ้โห cutting คม คมจึกเลย สวยมากค่ะ ต่างหูโบราณจากปีนังนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นยุคคุณย่าคุณยายคุณทวดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่ผ่านการเวลามาอย่างยาวนานนะคะ อายุ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีมีแน่นอนค่ะ มาในราคาส่งค่ะ เพียง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทนะคะ น้ำหนักชั่งรวม สี่จุดเจ็ดสี่ กรัมค่ะ และทองเป็นทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพชรซีกนะคะ ชิ้นนี้จัดว่าเป็นงาน infinity อย่างหนึ่งค่ะ กระจุกแบบ infinity infinity ล้อมสองชั้นนะคะ มาในก้านเกลียวแบบนี้ค่ะ แป้นอย่างสวยนะคะ มีการประกวดความงามของแป้นกันด้วยนะ เพราะว่าแป้นแต่ละคู่แต่ละคู่เนี่ยจะไม่เหมือนกันเนื่องจากว่าเขาเป็นงานทำมือขึ้นมือล้วนๆนะคะ ยุคนี้ไม่มีแล้วนะ งานแบบนี้ไม่มีผลิตใหม่ค่ะ ไม่มีผลิตใหม่ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ช่างดั้งเดิมก็กลับบ้านเก่าไปแล้วนะคะ และก็ที่ยังเหลืออยู่ก็คือแก่มาก โอ้โห ใช้คำว่าแก่นี่ไม่น่ารักเลย อายุเยอะมากแล้วนะคะ สำหรับช่างเก่าที่ยังอยู่นะ ก็อายุแบบโอ้โห นะเห็นแล้วนะเดินเขาเรียกตะเต้อะถ้าภาษามาลายูภาษาแถวบ้านนานะคะเรียกเตาะแตะอะเดินแบบเตาะแตะแล้วอะนะคะ ใส่แว่นหนาเตอะเลยแต่เก่งมาก ความชำนาญของเขานะ ประสบการณ์ของเขาสูงมาก คือดูเพชรปุ๊บแบบเนี้ยเขาบอกเลย ไม่แท้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นซีลอน อันนี้เป็นเพชรซี่อ่ะเขาเป๊ะ เป๊ะมาก เป๊ะมาก แล้วก็ช่างวัดตวงทุกอย่างทุกชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วฝนให้ใหม่หมดด้วย ขนาดนั้นเลยจริงๆ โอ้โห นี่ไม่เจอหลายปีแล้วนะคะ ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง แต่ได้ข่าวว่าปิดร้านแหละ เปิดประตูแง้มนิดๆรับจำนำ ลูกชายเขาทำนะ โอ้โห เก่งมากแหละ สุดๆ ชิ้นนี้ท่านใดชอบนะคะ พิจารณาดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวนะวัดก้านความยาวให้อีกที แล้วก็ก้านตรงนี้ก้านไม่ใหญ่นะ ปกติบางชิ้นน่ะ จะเจอใหญ่แล้วเจ็บ คุณสังเกตไหมว่าคุณย่าคุณยายคุณทวดของเรานะรูหูจะจะกว้าง เพราะว่าอะไร เพราะว่าก้านนี่แหละค่ะใหญ่ แต่อันนี้ก้านไม่ใหญ่นะ ความยาว หนึ่งจุดสอง เซน แต่ก็ท่านใดที่แบบว่าไม่ค่อยได้ใส่เลยอ่ะ อาจจะแน่นๆหูบ้าง แต่ถ้าเกิดท่านใดที่ใส่บ่อยๆนะคะ ใส่ได้ธรรมดาสบายๆเลยค่ะ เพราะว่านี่เขาเขาก้านเล็กค่ะ และเพชรซีกสวยด้วยนะ เหมือนไม่เคยหลุดมาเลย เพราะว่าโทนเพชรน้ำเพชรสีเดียวกันหมดนะคะ ชอบก็ทักได้เลยนะคะกำไลเพชรกลิ้งราคาสุดคุ้มค่ะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักชั่งรวม สิบสี่จุดห้าสอง กรัมค่ะ ข้อมือนะคะ ไม่ควรเกิน สิบหก เซนค่ะ ถ้าเป็นสร้อยข้อมือเราใส่ข้อมือสร้อยข้อมืออยู่ก็คือไม่ควรเกิน สิบหก เซน วงในนะคะ วัดจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเนี่ยวงในนะคะ ด้านนี้มาถึงด้านนี้ ห้า เซนค่ะ แล้วก็เพชรหน้าเป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรสวยด้วย เม็ดละประมาณ แปด ตัง สิบเอ็ด เม็ด แปดสิบแปด ตังน้ำโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด เพชรสวย และที่บอกว่าราคาคุ้ม คุ้มจริงไหมคุณดูราคา เอ่อ คุณดูน้ำหนักทองนะคะ น้ำหนักชั่งรวม สิบสี่จุดห้าสอง กรัมแล้ว แล้วก็ทอง สิบห้าจุดสอง กรัม หนึ่ง บาทเนี่ย สี่หมื่น บวกบวกนิดๆแล้วนะคะ แล้วชิ้นนี้มาในราคา สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท แปลว่าเพชรเนี่ย อื้อหือ หลักพันนะ เพชรไม่กี่พันเองอะนะ แล้วเนี่ยค่ะ คุ้มไม่คุ้มอะคะ เพชรก็สวยด้วย เพชรไม่ได้ขี้เหร่เลย แล้วเป็นกระเป๋าแฟนซีด้วยกระเป๋าหัวใจ กระเป๋าสี่เหลี่ยม กระเป๋ากลมนะคะ สลับลายกันไปค่ะ น่ารักมากสุดคุ้มเลย สุดคุ้มเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูหัวเข็มขัด อันนี้จะเป็นหัวล็อกเข็มขัด เปิดปุ๊บแน่นดีนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ออกมา จะอยู่แบบนี้นะคะ สามส่วน ใส่แบบนี้เลยค่ะ สวยคุ้มมาก น้ำหนักดี สิบสี่จุดห้าสอง กรัม แล้วทองจะ สี่หมื่น อยู่แล้วนะคะ ทองชั่งรวมโดยประมาณนะ แล้วก็ชิ้นนี้มา สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เพชรก็สุดคุ้ม โอ้โห พูดซ้ำไปซ้ำมา คือแบบ <laughs> คุ้มจริงๆค่ะ นะ ใครใส่ได้รับไปเลยนะคะ รับไปเลยก็คือหน้ากว้างปกตินะคะ ครึ่งเซนโดยประมาณค่ะ สวยเลยค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นสร้อยข้อมือทองคำลงยานะคะ จะลงยาตรงนี้ค่ะ เขียวแดงสีมงคลนะคะ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท ชิ้นงานไม่ได้หนานะคะ ชิ้นงานบางๆเล็กๆน่ารัก แล้วก็คุณดูการเนี่ยค่ะ การชุบสีของเขานะคะ จะเป็นทูโทนด้วยที่สายสร้อย ชุบยากนะคะ แบบนี้ชุบยากเลยแหละ แล้วตะขอทอง เก้าสิบหกจุดห้า น่าจะน่าจะยิงมาได้ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยนะ ตะขอทองนะคะ แล้วก็ตัว ตัวสร้อยอะไรตรงนี้ค่ะ เก้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าสิบเจ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ที่ยิงมาได้นะคะ แล้ว อื้อหือ ทองดีด้วยนะ ทองสุกดีมากเลย แล้วก็สวยน่ารัก ชิ้นงานบางๆเล็กๆนะ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง กรัมนะคะ ก็เวลาใส่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะ นี่ค่ะ นี่คือเขาจะแบบน่ารักอะ่ะ เป็นน่ารักน่ารักแบบนี้ แล้วก็ความยาวสุดก็คือ สิบเจ็ด เซน แล้วก็คุณสามารถใส่ห่วงทดตรงนี้ได้ ถ้าจะสั้นอีกก็ใส่ทดได้นะคะ ตะขอนิ่มมากเลย ตะขอนิ่มๆ เนี่ยค่ะ สวยงานสวยงานน่ารัก ห้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ น่ารักนะคะ ทองเปอร์เซ็นต์ดีด้วย สนใจทักนะคะต่างหูเพชร Princess นะคะ ชิ้นนี้สวยมากๆเลยค่ะ มาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท ปกตินะคะ ต่างหูห่วงเนี่ยจะเป็นเพชรราวคัด หรือเขาเรียกว่าเพชรกลมค่ะ นานๆสักครั้งหนึ่งเราจะเจอเพชร Princess นะคะ ท่านใดที่มีแหวนเข้าชุดนะคะ และเป็นเพชร Princess นะ ลองพิจารณาเป็นพิเศษเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ปกติเนี่ยเราจะเจอเพชรแถวเดียวอันนี้พิเศษเป็นแถวคู่เลย เรือนทองขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักชั่งรวม สี่จุดสามแปด กรัม น้ำหนักก็ดีด้วย เพชรรวมโดยประมาณก็คือ แปดสิบ ตังค่ะ น้ำ เก้าเจ็ดหก ขาวจั๊วะจั๊วะเลยนะ อันนี้ซูมให้ดูชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้ ยี่สิบสี่ เม็ด ตกเม็ดหนึ่งเกือบเกือบสามตังค่ะ ซูมอีก การประกบเพชรนะคะ คุณดูค่ะ ไร้ช่องลม ประกบกันอย่างดีมาก ค่าแรงฝังแบบนี้นะคะ ไร้เตยแบบนี้แพงมาก แพงหูดับ แต่คุณไม่ต้องจ่าย มาในราคามือสอง ค่าแรงฟรี ไม่ต้องจ่ายนะคะ แล้วคุณได้งานเนี้ยบงานกริปค่ะ เพชรสวยมาก หมื่นแปดพันแปดร้อย บาทเท่านั้น ด้านหลังค่ะ จะเป็นลายหัวใจมีการแกะลายด้วย จัดว่าเป็นงานพรีเมียมชิ้นหนึ่งเลยนะคะ และห่วง ห่วงด้านในค่ะ อยู่ที่ประมาณ เก้า มิลนะคะ ความยาวตรงนี้ นะว่าใส่ได้หมดนะ เป็นแนวแนวติดหูอะนะคะ เก้า มิลเช่นเดียวกัน และชิ้นนี้ ปึ๊บ ใส่ง่าย ถอดง่ายค่ะ นี่นะคะ สวยมากเลยอะ เพชรคุณดูค่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะวัดด้านหน้าความกว้างด้านหน้าให้ด้วยนะคะ สองแถวเลยอะ มาสองแถวเลยอะ เลิศนะ ครึ่งเซนเลยนะคะ ต่อมาเรามาเช็คอีกข้างหนึ่งด้วยค่ะ เลิศนะ โอ้โห นี่ค่ะ เป็นงานโมเดิร์นที่คุณใส่ติดหูได้แล้วเพชรนี่หมายความว่าขาวประกายดีมากเวอร์เลยแหละ นี่ค่ะ เช็คล็อกค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ แน่นดี ใครที่ต้องการความแตกต่างนะคะ และก็ความงามที่ โอ้ย จะพูดว่าอะไร ไม่เหมือนใคร แล้วก็มีน้อยชิ้นนะคะ สนใจทักได้เลยค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ